ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้โอก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ จากการที่เราได้ไปสปอนเซอร์ลูกค้า เกี่ยวกับน้ำว่านหางจระเข้คือเคสนี้นะคะ ลูกค้าเป็นโรคสะเก็ดเงิน แล้วเขาได้อยู่ที่จังหวัดชลบุรี โอก็ได้แนะนำตัวน้ำว่านหางจระเข้เอสเวล่าให้เขาทานนะคะ คือเริ่มจากก่อนที่เขาจะทาน เขาจะมีแผลที่แฉะที่แบบปูดขึ้นมาประมาณสามชั้นของเนื้อเดิมผิวเดิมเราอะค่ะ คือทำให้แบบว่าเข้าไปรักษาที่ไหนก็ไม่หาย เราก็ได้ทำการแนะนำตัวเอสเวล่าน้ำว่านหางจระเข้ให้ลูกค้าทาน ขวดเริ่มขวดแรกพอทานไปได้สามวัน ก็ทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือจากเดิมที่สีแดงแฉะน้ำเยิ้มๆก็เริ่มแห้งลงนะคะ ประมาณครึ่งขวดแรก ก็พอเราก็ได้แนะนำให้ลูกค้าทานสี่เวลาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน แล้วก็ให้ทาด้วยนะคะ คือทุกครั้งที่ที่ลูกค้าสามารถทาได้ แล้วก็พอหมดขวดแรก แผลจากที่มันเละๆแฉะๆมันก็แห้งลง แห้งลงอย่างเร็วมาก คืออันนี้ลูกค้าเขาประทับใจจริงๆ พอมาเริ่มขวดที่สอง เกิดอุบัติเหตุนิดนึง ลูกค้าเขาหยุดทานแล้วก็ไปดื่มเหล้าทำก็ทำให้ตัวแผลเนี่ยค่ะ มันมันแฉะขึ้น มันมันปูดขึ้นมา มันเละขึ้นมาแล้วมันเห่อขึ้นมาเยอะมาก เราก็ได้แนะนำเขาว่าเริ่มใหม่คือให้ทานพร้อมกับนูติก้าก่อนนอนวันละหนึ่งเม็ด คือเราก็พอเริ่มขวดที่สองลูกค้าก็ทำตามที่เราบอก คือทานว่าเช้ากลางวันเย็นเหมือนเดิม ก่อนนอนเหมือนเดิม แล้วก็บวกด้วยนูติก้าอีกหนึ่งเม็ด พอไปได้ประมาณสองวัน จากที่มันเละๆ มันแฉะๆ มันแบบน่ากลัวมาก หายแห้งสนิท แล้วก็ลอกเป็นสะเก็ด เป็นขุยให้เราเห็นว่ามันเป็นพืชที่มหัศจรรย์จริงๆ อันนี้เห็นแล้วแบบประทับใจสุดๆนะคะ ก็เลยให้ลูกค้าหยุดทานเหล้าแล้วก็ทานน้ำว่านทุกวันทุกเวลาตามตามที่ที่เรากำหนดให้เขา แล้วก็บวกด้วยนูติก้า พอเริ่มหมดขวดที่สองเริ่มขวดที่สามจากแผลที่ ลอกเป็นขุยตอนนี้ มี แบบ เป็นเนื้อเดียวกันนะคะคือ คือเราลูบ ตามแขนตามขาเนี่ยเรารู้สึกได้สัมผัสได้ว่ามันเป็นผิวที่เป็นผิวเดียวกันแล้วที่เป็นขุยที่ตกสะเก็ดก็ไม่มีอีกเลยทีนี้คือ ทำให้ลูกค้าเขาบอกว่า ลงทุนขนาดไหน หรือจะเสียขนาดไหน มาต่างๆนานาหกปี แค่มาเจอน้ำว่านเอสเวล่าเราแค่สามขวดกับนูทริก้าหนึ่งกล่อง มันพลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตเขาให้ดีขึ้นเขารู้สึกว่า จากการที่เขาไม่มั่นใจในตัวเองบุคลิกตัวเองตอนนี้เขาประทับใจกับน้ำว่านเอสเวล่าของเราอย่างมาก นะคะ ก็ โอก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆ หรือคนที่ป่วยเป็นโรคนี้คืองูสวัด เริมสะเก็ดเงินหรือแผลพุพองต่างๆอันนี้โอการันตีว่าคุณทาน ตามเวลาที่ เรากำหนดให้เขาสี่เวลาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนรับรองค่ะว่าทุกอย่างคุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมแน่นอนอันนี้ก็ถ้าเพื่อนสนใจไงก็ติดต่อโอได้นะคะยินดีให้คำปรึกษาตามเบอร์โทรข้างล่างค่ะ